ช่างนาวาครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถถังนะฮะรัสเซีย T90 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Pro นะฮะคือล้อเหล็กเฟืองเหล็กแท็กเหล็กนะ
โตนะ
แล้วก็ ล้อทุกล้อเป็นล้อเหล็กนะสำหรับตัวนี้อ่ะ
อะไร
เอาแกะเลยครับ แกะตัวนี้ครับ อย่าช่างนาวาระวังนะ แกะเลยครับ แกะกล่องกันเลย อะไรชอบพ่อช่วยดีกว่า อันตรายนะครับคัตเตอร์นะฮะ โอเคได้แล้ว เอามาแกะกล่องกันเลยวู้
มีกันไหนด้วย
เป็นตัว T90 ตัวโปร
มีเต็มน้ำเบ็ดมาด้วยมีเต็มเบ็ดมาด้วย
มันมีอะไรบ้าง มีอะไรให้บ้างให้ลูกค้าดูด้วย
มีสติ๊กเกอร์ตัว
ฮะ
รถดูข้างใน มีสติ๊กเกอร์ดูดมันข้างใน
มีสติกเกอร์ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะมีสติกเกอร์นะครับมีสติกเกอร์มี ที่ใส่รีโมทอันนี้แบตเตอรี่
นี่เต็มมาด้วย
มีมาให้ด้วยนะครับเป็น 7.4 1,800 มิลลิแอม มีของแต่งนี่คือท่อน้ำมันเห็นไหม
นี่ใส่เลยใส่เลย
ของแต่ง T90 ต้องบอกว่าของแต่งเนี่ยเยอะมากนะครับนี่ถุงที่2ละนี่ถุงที่3อันนี้ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ
เก็บเลย เก็บ เก็บ
เดี๋ยวลูกค้าก็ต้องไปใส่เองนะครับเราแต่งให้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเก็บกล่องไม่ได้นี่ก็ถุงที่4นะครับ แล้วก็มีนี่จะเป็นลูกกระสุน นี่นะครับ แล้วก็ขวดน้ำยาสโมกนะครับมีมาให้ครบเลยเอาดูรถกันบ้างนะครับ พร้อมไหมช่างนาวา
วู้ กันนั่งกันเลย
คันใหญ่ไหม
กันไหนมาเลย
สเกล1:16นี่นะครับ
นี่เป็นเด็กด้วย
นี่คือตัวโปรน้ำหนักของตัวรถอยู่ประมาณเกือบ3กิโลอ่ะ นี่ ยกไหวไหม ยกไหวไหม
เนี่ยเปิดได้ด้วย
ยกไหวไหม เดี๋ยว ให้ลูกค้าดูก่อนตัวโปรก็คือแท็กของเขาเป็นเหล็กนะฮะแล้วก็ล้อทุกล้อเนี่ยนะครับเป็นเหล็กแล้วก็ล้อนำหน้าหลังก็เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มีสปริง ทุกล้อนะครับสปริงเห็นไหมกดได้นะพี่ว่ากดดู เห็นไหมครับ นี่มีสปริง ใส่แบตเตอรี่ตรงไหนเอ่ย ใส่ตรงนี้โอเคเอาไขควงมา ไขควงอยู่ไหนอยู่นี่ ไขควงถือไว้ถือไว้ถือไว้ก่อน เดี๋ยวเราใส่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ
ไปก่อน
โอเคอ่ะใส่แบตเตอรี่ ปึ๊บ ปิดยัง
ติดแล้ว
เดี๋ยวปิดฝาก่อน ฝาก่อน โอเคอ่ะใส่แบตเตอรี่รีโมท ใส่แบตเตอรี่รีโมทครับ6ก้อนนะครับตัวนี้นะฮะรุ่น T90 สเกลเขา1:16นะฮะความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ประมาณ45เซน นะครับความกว้างอยู่ประมาณ22เซนนะฮะสำหรับตัว T90 ตัวนี้ ต้องบอกว่าโหใหญ่อลังการนะ
สตาร์ทเครื่องตรงไหนครับผม
นี่
โอเคโอ้โห นี่สตาร์ทเครื่องแล้วครับสำหรับ T70 ไอ้ T90 เดินหน้าครับ อ๋อเดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้ เดินมาเลย ยิงกระสุนยังไงยิงกระสุน อุ้ย ตรงไหนเปิดได้ด้วย
เนี่ยแต่นั้นนี่คน
ตรงนี้เปิดไว้ใส่เรดาร์
เรดาร์ก่อน
ใช่ตรงนี้ไว้ใส่เรดาร์
ตรงนี้
แล้วก็ป้อมปืนหมุนได้ไหมป้อมปืนอ่ะ ป้อมปืนหมุนทางไหนทางนี้ นี่หมุนทางนี้ทางนี้แหละปืนยาวมากเลยนะ หมุนได้320องศายิง หันมาทางนี้ยิงมาทางนี้ ยิงทางนี้ครับโอเคยิงเลย นี่ มันจะมีแสง อยู่เห็นไหม เนี่ยเวลายิงนี่ยิงปืนเล็กยิงปืนใหญ่นี่มันจะมีลมออกด้วย เอายิงดูยิงดูยิงปืนใหญ่ดูสิ นี่มีลมออก เวลาใส่กระสุนตรงไหนใส่กระสุน ใส่กระสุนตรงไหนครับ
นี่
ใส่กระสุนตรงไหนเอ่ย ตรงไหนก็ใส่กระสุนตรงนี้แหละ เห็นไหมใส่กระสุน
ใช่ไม่ได้นี่เตรียมเบ็ด
เสียบแบตเตอรี่ โอ้โหของแต่งมันเยอะมากเลยนะคันนี้ ดูล้อนี่ล้อเป็นล้อเหล็กทั้งหมดเลย แล้วก็ชุดเฟืองก็เป็นเฟืองเหล็ก นี่อันนี้ก็ขึ้นลงไง แหมป้อมปืนมาขึ้นลงได้
เนี่ย
อ๋อดูล้อ โอ้ย มีไฟด้วยนะ ได้ไหม นี่ เทสส่งมอบงานนะครับให้กับคุณณัฐพลนะฮะสำหรับตัว รถถัง T90 นะฮะตัวโปร นะใช้งานได้ปกติไหมครับช่างนาวาครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเดินแล้ว นะ เดินไปหน้าหน่อยครับเดินไปหน้าหน่อยจะดูล้อหน่อยครับ เดินแค่ข้างเดินแค่ข้างเดียวพอกดแค่ข้าง เดียวมันก็เดินแล้วไปเลยเดินเลย เดินหน้านะครับ เหยียบนิ้วแล้ว
อยากลูกพี่อะไร
เหยียบนิ้วพี่วาด้วยเหรอ เหยียบดูสิ โอเคนะฮะคือรถถังรุ่นรัสเซีย T90 นะครับตัวนี้ เป็นตัวโปร นะครับตัวโปรล้อขับหน้าหลังเป็นเหล็กนะฮะแล้วก็แท็กเป็นเหล็กชุดเกียร์เป็นเหล็กนะฮะแล้วก็บอร์ดของเขาเป็นบอร์ด 7.0 นะสีเขียวนะครับสำหรับตัวนี้ มีตัว smoke ทำควันนะฮะ มีมาให้ครบเลยสำหรับตัวนี้ ครับผม ช่างนาวากำลัง test ให้อยู่นะครับตัวนี้ ขับกลับมาครับขับวนกลับมา ยิงได้ไหมยิงกระสุนยิงกระสุนได้ไหมครับ ยิง ยิง ยิงได้ด้วย ยิง ว้าโอเค โอเคนั่งครับพี่วานั่งโอเคครับเรียบร้อย ใช้งานได้ปกตินะครับ ช่างนาวาครับใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค แค่นี้นะสวัสดีครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้องนาวาด้วยนะครับ
ลูกกาเลย
ครับ